พระตำหนักกรมหลวงชุมพร รำลึกอดีต ชมเรือรบ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณชุมพร จังหวัดชุมพรไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นศูนย์รวมศรัทธา และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนอย่างไม่ขาดสาย ประวัติและที่ประทับอันทรงคุณค่า พระตำหนักแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับ และใช้เป็นกองบัญชาการกองทัพเรือของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในช่วงที่ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของพระองค์ในการพัฒนากิจการทหารเรือไทย ศรัทธาและความเชื่อ นอกเหนือจากพระเกียรติคุณในด้านการทหาร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังทรงเป็นที่รู้จักในนาม หมอพรอ ด้วยพระปรีชาสามารถในการศึกษาและรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยสมุนไพร ทำให้พระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักและศรัทธาอย่างกว้างขวางจากประชาชนทั่วไป จนได้รับการขนานนามว่าเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย สถานที่สำคัญและน่าสนใจภายในบริเวณ บริเวณพระตำหนักเป็นที่ตั้งของศาลกรมหลวงชุมพร ทั้งหลังเก่าและหลังใหม่ ที่ประดิษฐานรูปหล่อของพระองค์ท่าน ให้ประชาชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีเรือรบหลวงชุมพร อดีตเรือตอร์ปิโดขนาดใหญ่ที่ปลดประจำการแล้ว ซึ่งกองทัพเรือมอบไว้เป็นอนุสรณ์ให้ได้เยี่ยมชม และมณฑปหลวงปู่สุข ที่ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงปู่สุข พระเกจิอาจารย์ที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเคารพนับถือ พระตำหนักกรมหลวงชุมจึงเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนจังหวัดชุมพร เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สัมผัสศรัทธา และชื่นชมทัศนียภาพที่งดงาม กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง เฟซบุ๊ก